ค่ะ สวัสดีค่ะ เจี๊ยบสาวบ้านนา channel สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาอึบไก่ค่ะ เป็นนึกว่าไก่ใต้น้ำ บ้านอีสานเรียกว่าอึบไก่ใส่หม้อนะคะเนาะ หั่นตะไคร้แล้วก็ใส่พริกไทยเม็ดนะคะ พริกไทยแห้ง ใส่ครกตำโขกๆ จะได้หอมค่ะ ค่ะ เอาพริกใส่นำนะคะ เฮามักเผ็ดเฮาก็ใส่หลาย เฮามักพอดีเฮาก็ใส่น้อยเนาะค่ะเนาะ โขลกให้มันละเอียดเนาะค่ะเนาะ ยามมื้อเช้าก็สิเป็นลมๆ เย็นๆ แหน่เนาะค่ะ โขลกให้มันละเอียดเลยค่ะ หรือว่าตำ ลืมจ้า ลืมใส่กระเทียม ขาดบ่ได้เด้อจ้า ใส่จะได้หอม ตำให้มันละเอียดเลยจ้ะ สิเย็นๆ แหน่เนาะจ้ะ ลม จั่งฝนสิตกนี่ล่ะจ้ะ ลมแฮงเลยค่ะ หลังบ้านเพิ่นทันได้เฮ็ด เดี๋ยวไปเบิ่งหม้อกันจ้า มันเดือดไป ไก่ก็ตื่นแต่เช้านำเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ ก็นึ่งข้าวไปนำ เฮ็ดกับข้าวไปนำเนาะจ้าเนาะ มันลมแฮงค่ะ ไฟมันเลยลุกบึ้ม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 เลยค่ะนี่ เฮาตำแล้วแล้วเฮาก็ลงหม้อเลยเนาะจ้าเนาะ น้ำก็เดือดแล้ว บ่ทันได้มีในครัวจ้า เพิ่นม้างในครัวไป ไว้แต่เฮ็ดปกอยู่ทุ่งนา เฮ็ดเถียงนาเนาะค่ะ เป็นไม้เก่าเสียดาย หลังบ้านก็เลยทันได้เฮ็ด เลยเป็นโล่งโจ้งอยู่จ้า ไก่เฮาก็ใส่ไปแล้วล่ะค่ะ หม้อมันก็ฮ้อนก็เดือด ไว้จักชั่วโมงหนึ่งไก่จะนุ่มเนาะค่ะ ขาดบ่ได้ก็คือซอสหอย ใส่มันจะได้รสกลมกล่อมจะได้หอมนะคะเนาะ ใส่ซอสหอยไปนำ เจี๊ยบสาวบ้านนาก็ใส่จักสองทัพพีพู้นล่ะค่ะ โพดเคียงหลายๆจะได้บ่คาวเนาะจ้ะเนาะ กระเทียมก็ใส่ประมาณสองหัว ตำหอม ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม พริกไทยเม็ดแห้งเนาะค่ะ โขลกใส่กันหอม นี่ก็ตามด้วยรสดีค่ะ ใส่ผงชูรสแล้วก็คนๆใส่เนาะค่ะเนาะ หม้อข้าวใกล้ซายแล้วล่ะค่ะ ความห่วยๆอยู่ เสียงไก่ก็ตื่นแต่เช้านำเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ